สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ 21 มกราคม 2559 ราคาทองคำเมื่อวานปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะในช่วงกลางคืนที่ราคาทองคำปรับตัวทะลุ 1,100 ดอลลาร์ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,110 ดอลลาร์นะคะ ปิดตลาดมีแรงเทขายออกมานะคะ ปิดที่ 1,100 ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา 13 ดอลลาร์นะคะ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงอย่างหนักนะคะ แล้วก็เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ก็เลยทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามานะคะ เมื่อวานนี้ IMF นะคะมีการปรับลดประมาณการ GDP โลกนะคะ เศรษฐกิจโลกว่าปีนี้น่าจะขยายตัว 3.4% นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ลดลง 0.2% เมื่อเทียบกับประมาณการในเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วนะคะ อาจจะขยายตัวดีขึ้นมาบ้างนะคะ ปีที่แล้วเศรษฐกิจโลกขยายตัว 3.1% นะคะ ก็ตรงนี้เขาก็บอกว่ามีการระบุนะคะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนะคะจากเศรษฐกิจของประเทศตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะจีนนะคะ ส่วนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ เพราะว่าตัวเลขข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็มีตัวเลขการเริ่มสร้างบ้านของสหรัฐอเมริกาเดือนธันวาคมลดลง 2.5% นะคะ เหลือ 1.14 ล้านยูนิตนะคะ ตัวเลขต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ว่านั้นจะออกมาตัวเลข 1.2 ล้านยูนิตนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ ออกมาก็คือหดตัวลง 0.1% นะคะ ตลาดคาดการณ์น่าจะออกมาทรงตัวนะคะ ตรงนี้ก็ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนะคะ ส่วนคืนนี้ติดตามนะคะจำนวนผู้ขอราชการว่างงานรายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกา ตัวเลขตัวนี้ออกมาส่วนใหญ่จะออกมาดีแล้วนะคะ แล้วครั้งนี้ตลาดประเมินบทน่าจะลดลง 5,000 รายนะคะ เหลือ 279,000 รายนะคะ ที่สำคัญน่าจะเป็นการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือว่า ECB นะคะ ก็คาดการณ์ว่ารอบนี้น่าจะไม่ได้มีการออกมาตรการทางการเงินเพิ่มเติมเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ หลังจากที่การประชุมครั้งที่แล้วนะคะ วันที่ 3 ธันวาคมเนี่ยนะคะ ทาง ECB ก็มีมติขยายระยะเวลานะคะในการทำ QE ออกไปอีก 6 เดือนนะคะ คือจากเดิมสิ้นสุด ในเดือนกันยายนปีนี้นะคะก็ไปสิ้นสุดมีนาคมปี 60 แต่ว่าครั้งนั้นก็ต้องเรียนว่าทำให้ตลาดผิดหวังพอสมควรนะคะตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะขยายวงเงินนะคะกับไม่ขยายกับขยายระยะเวลาอย่างเดียวแทนนะคะครั้งนี้ก็คงอาจจะไม่ได้มีอะไรนะคะนอกจากว่าถ้ามีอะไรก็คือแบบขยายวงเงินเนี่ยนะคะเงินยูโรอาจจะ อ่อนค่าลงนะคะแล้วก็ทองก็อาจจะอ่อนตัวลงตามแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีมาตรการอะไรนะคะก็จะไม่ได้มีผลกระทบกับราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำยังเผชิญกับแนวต้านสำคัญที่ 1,110 ดอลลาร์นะคะ ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ตรงนี้คงมีแรงเทขายออกมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน นะคะก็ ผ่านขึ้นไปค่อนข้างจะยากนะคะแต่ถ้าเกิดผ่านขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปก็คือ 1,122 ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับ ระยะสั้นนะคะ 1,085 ดอลลาร์แล้วก็ 1,075 ดอลลาร์นะคะเพราะใคร มีอยู่นะคะและสถาน trading ทองคำระยะสั้นนะคะ 1,110 ดอลลาร์ น่าจะเป็นจุดที่ขายทำกำไรระยะสั้นออกไปนะคะเช่นเดียวกับ นักลงทุนที่ลงทุนในโกลด์ฟิวเจอร์นะคะถ้าซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะคะ 1,110 ดอลลาร์ก็เป็นจุดที่น่าจะขายทำกำไรออกไปเหมือนกันนะคะ เราก็อาจจะเล่นเปิดฝั่งขายนะคะที่ 1,110 ดอลลาร์จุดตัดขาดทุนฝั่งขายให้ไว้ 1,122 ดอลลาร์นะคะปรับฐานลงมายังน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะแนวรับ ระยะสั้นยกตัวสูงขึ้นเป็น 1,085 ดอลลาร์นะคะจุดตัดขาดทุนฝั่งซื้อ 1,075 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนะคะก็ปรับตัวลงแรงทีเดียวนะคะวันก่อนปรับตัวขึ้นเมื่อวานก็ มีแรงเทขายออกมานะคะ ก็หลักๆก็ กังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกที่หดลงนะคะ IMF ปรับลด ประมาณการ GDP โลกนะคะในปีนี้ลดลงนะคะราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ลดลงไประดับที่ ต่ำกว่า 28 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะประเด็นพวกนี้ ก็เลยทำให้มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงออกมานะคะ แรงเทขายเมื่อวานมาจากพอร์ตโบรกเกอร์เป็นหลักนะคะขายสุทธิออกมา 2,400 ล้านบาทนะคะแรงซื้อส่วนใหญ่มาจากนักลงทุนรายย่อยประเทศนะคะซื้อสุทธิ 2,000 ล้านบาทนะคะต่างประเทศซื้อสุทธิเหมือนกันแต่น้อยนะคะ62 ล้านบาทเท่านั้น ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือว่าตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศมียอดขายสุทธิใน SET 50 Index Future นะคะปริมาณสุทธิ 2,361 สัญญานะคะ เมื่อวาน สัญญาเดือน H นะคะ SET50 Future เดือนมีนาคมเปิดตลาดอ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับ 755 ถึง 760 จุดนะคะแล้วก็แกว่งตัวในกรอบแคบตรงบริเวณนี้นะคะตลอดทั้งวันเลยนะคะ มองว่านะคะ ถ้า ปรับตัวลงยังมองว่าน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะก็คือยังมีโอกาสที่จะ rebound ได้ นะคะแต่ว่าด้วยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนปรับตัวลงแรงนะคะราคาน้ำมันดิบก็ยังปรับตัวลงนะคะวันนี้เปิดตลาดหุ้นนะคะแล้วก็ฟิวเจอร์น่าจะปรับตัวลงตามนะคะแต่ก็ยัง กลยุทธ์ก็คือ ซื้อได้นะคะที่ 755 ถึง 760 จุดนะคะอีกแนวรับหนึ่งแนวรับแข็งแกร่งสุดๆก็คือ 745 จุดนะคะ แนวต้านอยู่ที่ 770 จุดและก็ 780 จุดนะคะน่าจะมีแรงเทขายออกมาก็เป็นจุดที่ขายทำกำไรออกมานะคะ ช่วงนี้ปัจจัยในประเทศก็จะเป็นเรื่องการประกาศผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะทยอยประกาศออกมาแล้วเมื่อวานเห็นมีหุ้นเบประกาศออกมาแล้วก็ถือว่า ออกมาค่อนข้างจะดีนะคะตลาดประเมินว่าน่าจะไม่ค่อยดี ก็หลายตัวก็คงต้องติดตามนะคะหุ้นกลุ่มแบงก์ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ KTB Future ศรีตรัง Future KTB Future นะคะราคาหุ้น KTB ปิดตลาดนะคะลดลงในการซื้อขายเมื่อวานนี้นะคะหลังจากในการซื้อขายช่วงต้นสัปดาห์ราคาหุ้นฟื้นตัวในปริมาณที่มากนะคะระยะสั้นแนวรับ 16 บาท 50 สตางค์นะคะน่าสนใจในการเข้าซื้อนะคะจุดตัดขาดทุน 16 บาท นะคะช่วงนี้ก็คงติดตามมางบไตรมาส 4 จะออกมาเป็นยังไงถ้าดีกว่าที่อาจประเมินไว้น่าจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ศรีตรังฟิวเจอร์นะคะราคาหุ้นศรีตรังแกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ แต่ก็ยังสามารถประคองตัวเหนือแนวรับ 10 บาท 20 สตางค์ถึง 10 บาท 30 สตางค์ได้นะคะเพราะฉะนั้นมองว่าภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคโอกาสฟื้นตัวได้นะคะ ประกอบกับตอนนี้อาจจะมีเรื่องนะคะว่า ทางรัฐบาลก็มีการรับซื้อยางในราคาที่สูงกว่าตลาดก็จะเป็นปัจจัยบวกกับหุ้นศรีตรังด้วยเหมือนกันนะคะ เปิดซื้อได้นะคะที่แนวรับ 10 บาท 20 สตางค์ถึง 10 บาท 30 สตางค์นะคะจุดตัดขาดทุนให้ไว้ที่ 10 บาทถ้วนค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ